อันนี้จะรีวิวเชือกนะครับตราม้าทองคำ เกรด A นะครับ ที่ได้มาล็อตใหม่นะครับ
อันนี้มันเข้ายัง ไปแล้ว
ที่ได้มาล็อตใหม่ คุณภาพเชือก ขนาดเชือกโอเคใช้ได้นะครับ แต่ผมตินิดนึงคือมันหนาไปหน่อยมันค่อนข้างจะหนาเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เหมือน เวลา คนจะโยงอะครับ คือพอมันหนาปุ๊บเขาจะโยงลำบากเนาะโยงยาก เนี่ยเวลาเขาจะรีดเส้นก่อน แล้วเวลาเขาม้วน ถ้ามันหนาเนี่ยมันม้วนยาก ม้วนยากมันจะรูดยาก เนี่ย เวลาเขาดึงแต่เชือกอันเนี้ยถือว่าลื่นใช้ได้ นะ ลื่นใช้ได้คุณภาพใช้ได้แต่ขอให้บางกว่านี้หน่อยนึง โอเคอันนี้เกรด A อันนี้เป็นเกรด A รุ่นแรกที่เอามาให้เลยนะครับไอ้รุ่นเนี้ยผมชอบเพราะว่ามันบาง เนาะมันไม่หนามาก เส้นมันก็เสมอเนี่ย อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ รุ่นหลังเนี่ยมันจะหนาไปหน่อย นะ เส้นแต่เส้นอันนี้มันจะเป็นเส้นเล็กหน่อย ถ้าเส้นมันโตแล้วก็มัน บาง เหมือนกับล็อตแรก มันจะใช้งานง่ายนะครับ เดี๋ยวลองรูดดู เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยมันจะรูดง่าย แต่เส้นมันจะเล็กหน่อย แต่มีแตกนิดๆมีอ้านิดๆนะ แต่ความบางของเส้นน่ะถือว่าใช้ได้ นะโอเค จะลองคลี่เชือกดูนะครับ ดูว่าจะแตกไม่แตกนะครับ อันนี้คือเกรด A นะครับ โอเค